ครูเข้าใจทั้งหมดแล้ว ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ครูขอโทษ ที่ความสนิทสนมของครูทำให้น้ำหวานเป็นแบบนี้ ครูรักน้ำหวานเหมือนพี่น้อง
ครูไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ น้ำหวานเป็นคนผิดเองอะ ที่ไม่รู้จักควบคุมตัวเอง และน้ำหวานก็รู้ว่า คงไม่สามารถเป็นนักมวยที่ดีได้
เป็นได้สิ ประสบการณ์ จะทำให้น้ำหวานแข็งแรงขึ้น เล่าความแพ้ไว้เป็นบทเรียน
คงไม่มีแล้วล่ะค่ะ เพราะการที่น้ำหวานแพ้ในครั้งนี้ มันทำให้เสียไม่ให้โอกาสน้ำหวานแล้ว คงไม่มีบทเรียนบทไหนที่น้ำหวานจะได้เรียนรู้อีกแล้วค่ะ น้ำหวานขอลาออกแล้ว
ทำได้สิน้ำหวาน ถ้าน้ำหวานสัญญาว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีก และน้ำหวานจะตั้งใจกับการซ้อม ครูจะคุยกับเสี่ยให้
ไม่ต้องหรอกค่ะ น้ำหวานตัดสินใจแล้วจริงๆ น้ำหวานอยากหยุด แล้วก็พักทบทวนตัวเอง ครูคะ ขอถามอะไรอย่างได้ไหม ถ้าน้ำหวานไม่ได้เป็นนักมวย แล้วน้ำหวานเป็นผู้หญิงเรียบร้อย คุณนิกจะชอบน้ำหวานไหมคะ
ครูชอบน้ำหวาน ที่น้ำหวานเป็นเด็กดี คนที่รักครอบครัว และเป็นเด็กที่ตั้งใจ แต่ความรักของเราเป็นไปไม่ได้ ไม่ว่าน้ำหวานจะเป็นอะไร ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อใคร ขอให้คนนั้นรักน้ำหวานที่เป็นน้ำหวาน
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง น้ำหวานขอโทษที่ทำให้คุณนิกต้องผิดหวังนะคะ แต่ก็อยากจะบอกให้คุณนิกรู้เหมือนกัน ว่าน้ำหวานก็เสียใจ แล้วก็ผิดหวังไปไม่น้อยเลย
ความหวังมันมีได้เสมอ ขอให้น้ำหวานเป็นคนที่มีวินัย และอย่าท้อกับความฝันที่มี
ขอบคุณคุณนี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ น้ำหวานลาละค่ะ
นี่มันหมายความว่าไงน้ำหวาน
ก็หมายความแบบที่แม่เห็นนั่นแหละ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะ ตั้งแต่ที่ไอ้เสี่ยอ้วนมันโทรมาใช่ไหม
ใช่ หนูไปขอเป็นนักมวยค่ายเขาเองอะแม่
ทำไมน้ำหวานทำไมแกไม่ฟังฉันเลยอ่ะฉันบอกแล้วว่าไม่ยุ่งกับเรื่องชกมวยอ่ะ
ก็เพราะนักมวยมันเป็นตัวตนของหนูไงแม่ มันทำให้หนูมีที่ยืน มีราคา แล้วก็มีเงินมาให้พ่อกับแม่ไง
แต่แม่ไม่ต้องการไม่ต้องการเงินที่ได้มาจากความเจ็บปวดของในครอบครัวเข้าใจไหม
ก็หนูเต็มใจแลกนะแม่
เถียงฉันเหรอ
แม่ หนูโตแล้วนะ แม่หยุดบงการชีวิตหนูสักทีได้ไหมอะ
แม่ ทำไมต้องไปลงมือลงไม้กับลูกด้วยอะแม่ เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้วอะ เราค่อยๆคุยกันไม่ดีกว่าแม่
พ่อภูมิใจเหรอมีลูกโกหกอ่ะ
แม่เคยฟังไหมว่าหนูรู้สึกยังไงแล้วความจริงแม่รู้ไหมว่ามันเป็นยังไงอะ
ก็ทำไมอ่ะฉันหมายเดียวแกแกไม่เคยรักดีเลย
ทำไมแม่ต้องคิดว่าการชกมวยมันเป็นสิ่งไม่รักดีนะ หนูทำทุกอย่างอะแม่แม่ไม่คิดว่าหนูทำเพื่อครอบครัว
มันไม่ใช่หน้าที่ของแกหน้าที่ของแกคือเรียนหนังสือ
เอาละ น้ำหวานมันก็ไม่ได้ทำเรื่องอะไรเลวร้ายเนี่ย และอีกอย่างผลการเรียนมันก็ดีอยู่อ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปเข้มงวดกับมันนัก
พ่อ ชอบให้ท้ายมันเห็นไหมมันเดินทางผิดแล้วอะ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะหนูจะไม่เดินไปทางนี้อีกแล้ว
เราเข้าใจความรู้สึกโจ๊กแล้วอะ โดนกับตัวเองเต็มๆเลย จุกอะ
หายหรือยังอะ
ยังระบมอยู่เลย แต่ที่เจ็บมากกว่า คือแม่ไม่เข้าใจเราเลยอะ
โจ๊กว่านะ บางที หวานอาจจะต้องดื้อให้มันมากกว่านี้ ถ้าหวานเชื่อว่าสิ่งที่หวานกำลังทำอยู่มันดี เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์มันเอง อย่างที่โจ๊กเนี่ย มีความรู้สึกดีๆให้กับหวาน
อืม
สักวันหวานก็จะรู้เองว่า ความรักของโจ๊กเนี่ยมันยิ่งใหญ่แค่ไหน
โอ้โห โอ้ย
เป็นไง
พูดได้ไงเนี่ย
อ้าว
พูดอย่างนี้เป็นด้วยเหรอ ท่องมาปะเนี่ย
ทั้งคืนอ่ะเนี่ย ทั้งคืนเลย
พูดจากใจโถ
ทำไมทำไม เอาตรงๆเลยนะแบบแมนๆเลยอะ โจ๊กอะ โจ๊กโจ๊กรักน้ำหวาน เขินเลยอย่ายิ้ม
จริงอะ
จริง
จริงอะ
อืมบางทีก็คำว่ารักพูดได้แค่ครั้งเดียว
อือหือไม่อยากฟังทุกวัน
อืม โอ้อะไรหวาน ไม่อายเสาเลย
เฮ้ยขอบใจโจ๊ก
ฮะ อืมอย่าเขิน
ในที่สุดเป็นโจ๊กเสมอเลยอะที่คอยอยู่เคียงข้างเรา
อยู่แล้ว
ขอบใจจริง
อืมไม่เป็นไร
เฮ้ย
อืม
เราตัดสินใจละ เราว่าเราจะชกมวย ชกจนกว่าแม่จะยอมรับ เสียวปะ
อืมอืมเสียวตรงไหนวะ ดูดูความมุ่งมั่นไงดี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 ชอบชอบชอบ
นะ ดีปะ
ไอ้ดีครับดีครับอืม
ไปไปหาแม่กัน
ไปหาแม่เลยเหรอ
อืม
โอ้โห ถึงขั้นจะขอแต่งงานหอมครั้งเดียวไปหาแม่
ว้า
อย่างนี้เฮ้ย ปล่อยปล่อยได้แล้วพอแล้วมั้งบางทีพอแล้วมั้ง อ่า
แม่ หนูตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าแม่จะยอมหรือไม่อ่ะหนูก็จะเป็นนักมวย
นี่แกพูดไม่รู้เรื่องเหรอน้ำหวาน
แม่อ่ะหนูสัญญาว่าหนูจะดูแลตัวเองให้ดีนะแม่ หนูจะไม่ทำให้เสียการเรียนด้วย แม่หนูเป็นนักมวยนะ
นะส้ม ยอมน้ำหวานมันเถอะยังไงนะเดี๋ยวพี่อาจจะเป็นคนคอยดูแลและเป็นเทรนเนอร์ให้มันเองอ่ะนะ
ใช่ใช่แล้วติ๊ดอ่ะก็จะคอยเป็นพี่เลี้ยงอ่ะช่วยทำรายงานกับการบ้านให้น้ำหวานเองนะนะส้มไม่ต้องเป็นห่วงเลยจ้า
ใช่ครับน้าส้มผมด้วยครับเดี๋ยวผมจะเป็นพี่เลี้ยงให้น้ำหวานครับน้าส้มลองคิดดูสิครับมีแต่คนคอยเป็นห่วงน้ำหวานคอยดูแลน้ำหวานมีแต่คนรักน้ำหวานครับ
อ่ะอ่ะอ่ะไอ้โจ๊กใครให้แกมารักด้วยวะฮะ
โทษครับคืออ่าอารมณ์มันพาไปมันพาพูดไปครับ
เออ
ใช่
แต่น้าลองคิดดูนะถ้าเกิดว่าน้ำหวานเนี่ยได้เป็นนักมวยนะแล้วชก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 จะเป็นแชมป์อ่ะแล้วได้ออกเทปอ่ะ
แล้ว
ดังเลยนะเหมือนเหมือนมีคนนึงอ่ะนักร้องชื่อกระแต
แต่
กระแตสุภักษร
ไม่ใช่
ไม่ใช่กระแต
โจ๊กไม่ตลก ยังไงน้ำก็ไม่ให้ลูกเป็นนักมวย ไม่อยากให้พิการเหมือนพ่อมัน
สวัสดีครับ ใครนะนะ
มวยไม่ได้ทำให้คนพิการนะ มีแต่ใจที่อยากเอาชนะและเห็นแก่ตัวที่ทำให้พิการ หลังจากได้ชัยชนะในครั้งนั้นอ่ะ ฉันก็ไม่มีความสุขอีกเลย ยิ่งมารู้ว่า ชัยชนะที่ได้มา แกต้องมีสภาพแบบนี้ ฉันขออโหสิแกจริง
มัน มันไม่ใช่ความผิดของแกหรอก มันเป็นอุบัติเหตุอะ แล้วมันบวกกับความซวยของข้าด้วยอะ ข้าเข้าใจ
ขอบใจ แต่ฉันติดตามการชกของลูกสาวแกมาตลอดนะ ฉันคิดว่าเด็กคนนี้ น่าจะเป็นมวยที่มีอนาคตไกล ฉันอยากจะสนับสนุนนะ ฉันเปิดโรงเรียนสอนมวยไทย ถ้าแกไม่รังเกียจให้น้ำหวานไปฝึกมวยไทยที่โรงเรียนฉันได้นะฉันช่วยเต็มที่เพื่อให้สายเลือดมวยไทย บุญมาสอลำนาลายังคงอยู่ไง
จะทำอะไรก็ทำกันเลยนะ แต่ถ้าคราวนี้จะเป็นจะตายมาแล้วก็ฉันจะไม่สนใจเลย
ต่อไปลูกจะใช้ชื่อในการชกว่า น้ำหวานน้อยศักดิ์บุญมา
อุ้ยน้อยตรงไหนครับนะ
น่าเกลียดน้อยสิดูของเราสิโจ๊กเนี่ยของจริง
อืม
แล้วของหนูล่ะคะนะ
ยำยำช้างน้อย
โดนมาก
ไม่โดนไม่เอา ไม่สวยอ่ะไม่ดูเลยอ่ะดูหนังหน้าสิโจ๊ก ขอชื่อใหม่ชื่อนะ
เออเออตั้งตั้งตั้งให้สิ
พยูนเกยตื้น
โอเคเดี๋ยวพวกเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
โอเคค่ะ
มีเรื่องกันซะก่อน
ออกไปไปไป
แต่พยูน
อะไร พยูนอะไร
คิดไม่ทัน